CaptainCards สวัสดีครับพี่เองครับผม
สวัสดีครับพี่ปิ้นครับ
อ่าเรามาอยู่กับตลิ่งชัน Battle of Talingchan กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่บอกแล้วช่วงนี้มารัวๆใช่
รัวๆหน่อยเพราะว่าบล็อกใหม่ออกก็คือรู้แจ้งเห็นธรรม
ความจริงทูเดย์โอ้โหรายการอะไรครับเนี่ยรู้แจ้งกันทำ
<laughs> ไปมั่วแล้วพูดพูดไปซ้ำกันสักคลิปอ่าเพราะว่าช่วงนี้โปเกมอนใกล้หมดแล้วค่ะ
<laughs> มั่วหมดแล้ว
<laughs> เราอยู่กับบล็อกแสงคำรามมาเกือบสองเดือนแล้วนะพูดอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ใช่ ยังเหลืออีกเดือนหนึ่งเลยนะ
ใช่วันของใหม่จะออกเพราะงั้นช่วงนี้อาจจะเป็นตลิ่งชันกันรัวๆเพราะของใหม่ออกครับผม
<laughs> ใช่ครับ
วันนี้พี่ปิ้นเอาของใหม่อะไรมานำเสนอครับผม
อ่าหมาแมวหมานมเย็นแมวมัทฉะ
อ่าหมานมเย็นแมวมัทฉะโอ้โหน่ารักเชียว
อ่า ใช่เป็นเด็กหมาแมวอ่า
อ่าส่วนผมเป็น deck นี้ครับผมเห็น sleeve ก็น่าจะรู้แหละว่า deck ที่แล้วแหละ
เด็กที่แล้ว
เดคคูล่าครับผมเป็นกุยพอนายและนรก
ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าของใหม่เนี่ยมันจะ
อ่า ใช่
พอสู้ได้ไหม
ใช่ผมว่าฝากแก้แค้นด้วยผมแพ้ deck นี้อาทิตย์ที่แล้วรอบที่แล้ว
อ๋อก็ยอมไปเลยดิ
ไม่ยอม อยากให้คุณแก้แค้นแต่ผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
<laughs> คนเราไม่ต้องชนะก็ได้ถูกป่ะแต่ทำไมเราต้องแพ้
<laughs> แพ้เป็น อะไร เออ ไปไปไปดูไปไปเล่นกันดีกว่าครับ
battle กันดีกว่า หาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังก่อน
ครับผม
หน้าหรือหาง
เอาหน้าแล้วกันครับผม
หน้าปิกาจู ออกหางพี่วินเริ่มก่อน
โอเค
ไอ้ครับ
โจหกใบ
ห้าใบหรือเปล่า
<laughs> โอ้โห ผมเปลี่ยนใบเดียว ใบเดียวท้วนลงใต้กองไปเลยครับ
ผมเปลี่ยนสองใบ
โอเค
เอาเลยนะ
เอาเลย
โอเคครับเข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับผม
ปึ๊บ
ชายจากอนาคต
ใช้ ความเจริญ
เนี่ยกะไว้แล้วแต่ผมไม่มี
เฮ้ยจั่วการ์ดสองใบครับ
ครับผม
โอ้โห ตอนแรกมันก็ดีแหละ
ตอนแรกดีจั่วเพิ่มอีกสองไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดีละ
คืออะไร
คิดแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
อ่ะแล้วตัวนั้นผมหายไปไหนวะเอ้าผม
อ้าว
เอ้าผมเก็บเข้าไปแล้ว
ผมผมเก็บเข้า
<laughs> โอ้
อะไร
ผ่านก่อนก็ได้
อ่าเข้าเทิร์นผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมอุ้ยแต่เด้งขึ้นมาสองใบแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอยู่มันก็จะขึ้นมือผมแล้ว
ครับ
ด้วย ความเจริญครับผม
ชายอะไม่มี
ไม่มีอ่าจั่วสองชุบชุบ
ผมจะชายทำไมในเมื่อได้โจทย์เท่ากันผมให้อยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค ผมทิ้ง นายครับผม
โอเคครับ
เพื่อลงกุยครับผม
ครับ
และความสามารถของกุยครับผมตอนลงมาผม search ฮอนหนึ่งใบขึ้นมือครับผม
ได้เลยครับ
เรียกมาเป็นฮอนครับผม แล้วก็ไปเลยครับผม แปะเขาให้หนึ่งทีโจมตีใส่เลือดเลย
อ่ะเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีครับ
ครับผม
ผมเลยใช้การ์ดแบบนี้ครับ กระแสสิริมงคลครับ
ครับ
เป็น React Magic
อ่า
บอกว่าจะใช้งานได้คือเมื่ออีกฝ่ายประกาศโจมตี
ครับ
อ่าบอกว่าผมจะโจการ์ดตามจำนวนที่ฝ่ายตรงข้ามครั้งประกาศโจมตีเข้ามา ก็คือตีมาครั้งหนึ่งผมโจหนึ่งใบ
อ่ะ
โอเคโจหนึ่งใบครับ
เอางี้ผมตีพร้อมกันสี่ตัว
จริงๆอ่ะมันต้องตีทีละตัว
<laughs> ก็คือผมมีสี่ตัวตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่เดี๋ยวค่อยใช้ตัวสี่
ถูกต้อง
โอ้โหอดทนมาก
วัดใจไง
วัดใจสุด
เกิดเขาหยุดเลยแล้วเขาไม่ตีต่อเราใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อนี่แบบโห
ครับ
การพนันเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วจากนั้นผมอ้าวต้องผ่านแล้วนี่ผ่านครับผม
ใช่โอเคผมเข้าเทิร์นจุดหนึ่งครับ จั่วจากเลือด
อ่ะ
อ่า ไม่นะไตรตันอีกหนึ่งใบ
นี่ก็คือเหมือนจั่วไปสามใบเลย
ใช่แล้ว
โหดมากไม่เก็บไว้ใช้ตอนผมตีสี่ตัว
ไม่น่ามีช็อตแบบนั้น ช็อตแบบนั้นคือผมจะตายแล้วมากกว่า
<laughs>
ทิ้งนี่แหละครับ แมลงปอบรรพบุรุษครับ
ครับผม
สี่ gem ไม่ใช่ สาม gem
สามเจมพอ
เพื่อลงแมลงปอมีพิษครับอ่า
ครับผม โอ้ยพลังแค่หนึ่ง
ใช่ แต่ว่ามันเก่งนะ ระวังนะ
อ่าว่ามาเหอะกลัวที่ไหน
อ๋อ power แค่สองเองนี่นะ
ใช่ตัวนิดเดียว
จากนั้นผมทิ้งเจ้าของร้านอาบน้ำสัตว์
ครับผม
สาม gem เพื่อลงแมวมัชฉะใช้แค่ gem เดียวเลย
สามโอเค
มันไม่มีละหนึ่ง gem
ครับผม
จากนั้นผมโจมตีเลยดีกว่าครับ แมวมัชฉะ power สามตีใส่กุย power สอง
เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีใส่อวตารของผม แล้วอวตารของคุณมีพลังเยอะกว่าผมก็ลงนรก <laughs>
พูดทำไม
ให้กลัวให้กลัว
ตีเลือดเลย แค่หนึ่งเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกันอะ
เจ็บเลยครับผมกับตันไกล
ผ่านเลยครับ
อืมเข้าเดินจั่วครับผมแล้วก็จักเลือดอีกหนึ่งครับผม จั่วอือเฮ้ยน่าอะไรอะ
อะไรเหรอ ความเจริญ
ความเจริญ
เริ่มไม่อยากให้แล้วอะ
หกไหวแล้วหกไหวแล้วยังไงดียังไงดี
ไม่ให้ละ ชายจากอนาคต
อืม
คุณจั่วใบที่สองไม่ถูกต้อง
รับไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไรผมขอไล่ด้วย
โอ้โห
เจ็ดเจมเลยผมเยอะมากลงเป็นพญายมครับผม
ได้เลยครับ
อ่าและความสามารถของพญายมครับผมเมื่อจุติลงมาผมสามารถนำนายนิรยาบาลหนึ่งใบจากในนรกครับผมลงสนามได้ อุ้ยผิดตัว <laughs> นี่ครับผมนายนริยบาลก้าม นิรยาบาลก้ามไปไหนต่อดีตีปุ๊บตีปุ๊บเอ้ยแล้วจากนั้นผมเล่นหมดมือเลยดีไหมเมื่อกี้งี้เล่นหมดมือไปเลยดีกว่าผมทิ้งนี่ไปเลยร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวะเพื่อลงฮอนครับผม
โอ้โห
อ่าความสามารถของฮอนครับผมเมื่อลงมาเสิร์ชนายหนึ่งใบขึ้นมือ
เอากระแสคืนมาได้ไหม
<laughs> บอกแล้วไม่เก็บไว้ใช้หน่อยเหรอ
ก็แหม
<laughs> ใส่สุดอะผมบอกเลยผมก็เอานายขึ้นมา ส่งให้ตัดแล้วลงคุณนาย
ลงอีกทีตีมือเลยนะ
ลงดีไหมวะไม่ลงดีกว่า
<laughs>
<laughs> แล้วผมจะโจมตีแล้วครับผม
ได้ครับ
อาจจะเจ้ยพยายามตีใส่แมวมัชชาก่อนเอ้ย
ตายไป
แล้วก็นายนิยาบาลการตีใส่แมลงปอด้วย
อ่ะ แมลงปอพิษตายครับ
ครับผม
ความสามารถคำสั่งเสียครับ
ครับ
เมื่ออวตารเนี้ยถูกทำลาย
ครับ
เมื่อตายคำสั่งเสีย
ครับครับ
ทำลายอวตารที่คอสเท่ากับสี่หรือต่ำกว่าบนสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ผมก็ยิงกล้าม เมื่อกี้ถ้าเอามาเป็นใหญ่พิเศษอะผมยิงไม่ได้แล้วมันคอสเก้า
อะ
<laughs> นี่
เมื่อกี้จากโง่ๆฮังโง่ปุ๊บเมื่อกี้หล่อเลยนะ
<laughs> หล่อเลย <laughs> ยิงกล้ามเลย
คุ ไม่เป็นไรครับผมจะมีคุณโฮนอยู่ผมตีใส่เลือดเข้าไปครับ
เมื่อกี้มันเป็นใหญ่พิเศษผมน่าเสียเลย
โอ้โห น่าเสีย อยู่ๆเฮ้ยมันมันรู้มันรู้
อุ้ยรู้รู้
ไม่ไม่รู้หยิบผิดเฉยๆอ่าเลยครับ
ผมเข้าเดินจั่วครับจั่วจาก ไม่นะพญายม
ครับผม
ทิ้งนี่เลย แฟรงกี้พนักงานอาบน้ำสัตว์
พนักงานเลยนะครับ
อาบน้ำสัตว์อ่าบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นคอร์สเพื่ออัญเชิญอวตารหมาหรือแมวอ่ะผมทิ้งก่อนสาม
อ๋อโอเคครับผม
gem
ครับผม
เพื่อลงหมานมเย็น
อ่ะครับผม
อ่ะผมจะใช้ความสามารถตัวนี้ให้เสร็จก่อน
ครับ
บอกว่าเมื่ออัญเชิญมาปุ๊บ
อ่ะหมายถึงคนนี้อัญเชิญ
อ่า ไม่ทิ้งอันนี้
ไอเนี้ยเป็นคอร์สอัญเชิญให้นี่
อ่าลงให้นี่
อ่า
มันบอกว่าถ้าเกิดใช้เป็นคอร์สเพื่อลงหมาหรือแมวที่เป็นเผ่าสัตว์นะครับ
ครับผม
เลือกอวตารสัตว์หนึ่งตัว บนอวตารโซนฝ่ายเราบวกหนึ่งบวกสอง power
บวกหนึ่งหรือบวกสองนะ
บวกสอง power อ่าบวกสอง
อ๋อ
power ตัวนี้กลายเป็นสี่อ่าเลือกตัวนี้
กลายเป็นสี่ ครับผม ผมไม่มีตัวอื่นเลยแหละ
ทีนี้ ทีนี้ตัวนี้บอกว่าโจมตีครับ
ครับ
เมื่อลงมาครับสามารถอัญเชิญอวตารสัตว์หมาหรือแมวหนึ่งตัวจากในกองทิ้ง
โอ้
ที่เป็นโอ้ยไม่ใช่จากเด็กที่เป็นคอร์สไม่เกินสองลงอวตารโซนเลย
ก็คือเอาแมวมาได้เพราะแมวคอร์สหนึ่ง
เอาแมวมาได้ ใช่
คอร์สหนึ่งพลังสามด้วย
ใช่นี่
เอ้ยแต่คุณก็ผ่านพญายมผมไม่ได้
จริง
รู้เงี้ยวเท้ามาดีกว่า อย่างน้อยเอามากันได้ตั้งหนึ่งที
จริงช็อตนั้นน่ะเอาเท้ามาฮาเลยผมบอกเลย
<laughs> เล่นเหมือนรู้แต่จริงๆเราไม่รู้
อ่าสี่สามใช่ไหม
อ่า
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
เหลือเพียงกินโคลนกับควาย
<laughs> กินสด
อ่าแย่แล้วเป็นสัตว์หมดเลย
ใช่ครับ
โอเคครับ
จากนั้นผมทิ้งสี่เจมครับ
ครับ
เพื่อลงแมลงปอบรรพบุรุษอีกทีอ่า
ครับผม โอ้พลังแค่หนึ่งสี่เจม
อ่าผมบอกให้ผมบอกความสามารถไหมอ่าบอกเลยก็ได้เอาเหรอเผื่อนึกว่าเดี๋ยวค่อยบอกไง
เอาก็ต้องบอกอยู่แล้ว โอ้โห
ความสามารถเขาบอกว่าคำสั่งเสียครับ
ครับผม
เมื่ออวตารตัวนี้ถูกทำลายครับเลือกอวตารแมลงคอร์สไม่เกินสี่หนึ่งตัวในหลุมขุดขึ้นมาที่ไม่ใช่ตัวเอง
อ่ะ แมงปอ คุณโดนเท้าผมแน่ผมชุบเท้ามาตีคุณ
<laughs> อ่ะผมลงครบละ Battle Phase
ครับ ได้ครับ
ผมเอา power สามเป็นสี่จากทุ่งนาโจมตี
ครับ
คุณฮอนมือมีไอตัวเสิร์ชอีกตัวหนึ่งอะ
อาชัดมาเฮ้ย แย่แล้ว
หมานมเย็นสี่บวกบ้านเป็นห้าผมตีพญายมเลยเท่ากัน
ตายคู่นะ
ไม่สนใจ
ไม่สนด้วยอ่ะไปก็ได
<laughs>
้
การ์ดไม่มือกี่ใบครับ
สองใบ
ผ่าน
ไม่ตีด้วย รับไม่ได้เขาเธอ
โจทย์แค่หนึ่งพอ
จั่วหนึ่ง
โจทย์แค่หนึ่งพอ
reset มือกันใหม่เลยดีกว่าเดี๋ยวเก็บตัวมาพังคอสสี่ใช่ไหมถ้างั้นผมทิ้งเลยครับหก
ใช่
gem จั่วโอลิวันมา มามา
<laughs> อันนี้พังไม่ได้ละ
เออแต่ตัวเนี้ยเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
ผมตีคุณแมวก่อนแล้วกันเอ้ย
โอ้ย
คุณแมวสี่ไหมเนี่ย
สี่
<gasps> แย่แล้ว มี
<laughs> มีทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
ทำอะไรลงไปผมทำอะไรลงไปแต่ถ้าผมตีตัวนี้คุณจะเก็บมาตีผมได้อยู่ดีนะ
แต่ผมฆ่าตัวนี้ไม่ได้ไงมันคอหกไง
คุณตีคู่ก็ได้
ได้
เอาไงดีวะเนี่ย เอาผมนี่ก่อนก็ได้ครับตีคนนี้ก่อนนะ
โอเค แมงปอบรรพบุรุษคำสั่งเสียครับอ่าขุด
ครับผม
แมงปอมีพิษขึ้นมา
เอ๊ จะได้จั่วแค่หนึ่งใบไงชุดคุณลงสนามเลยเหรอ
ใช่ใช่
นึกว่าขึ้นมือโหเก่งมาก
อัญเชิญแบบจุติด้วย
โอ้เปลี่ยนใบตีทันไหมครับอันนี้ไม่ต่างจากเดิมเลยนะแค่เปลี่ยนคุณภาพหน้าการ์ด
ใช่
เอาผ่าน
ผมมีมือหนึ่งใบโจทย์สองใบ
เอาแย่ละ โอเคครับผม
มือกี่ใบเอามือศูนย์
ศูนย์
ถามทำไมอีกรอบนะใช้ก็ได้ ทิ้งสองเจมทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย
ครับผม
ลงแมวมาจากตัว
สองแดมได้ไหมเนี่ย
ผมจะตีสองแดมดีไหมฮะ อ่ะตีไปก่อนมันสี่เท่านี่
ใช่แล้ว
อ่ามงตายคู่ไป
ไปตายคู่
ตีหนึ่งเลือดพอ
เลือดเดียวเองเหรอ
พอละ
โอเค
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ไม่นะไททันเออให้คิดให้คิด
มันตีอยู่แล้วตัวนี้ตีอยู่แล้วกำลังคิดอยู่ว่าตีดีไหม
เตรียมไงอีกใบหนึ่ง ตีดิตีดิจั่วห้าใบนะ
จั่วจากสี่เป็นห้าเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
ห้าผมอาจจะแพ้ได้แต่ว่าผมมีตัวนี้
ใช่มันระเบิดใช่ระเบิดได้
คุ้มครองอยู่ ตี
ปึ๊บ
ไม่ตีเราก็ไม่ชนะอยู่แล้ว
วอเตอร์แมนกับไททันครับผม
ผมผ่านเลย
เข้า turn จั่วก่อนมือศูนย์จั่วสาม
ได้เลยครับ
แล้วก็จั่วจากเลือดอีกสองใบ
ได้เลยครับ
เป็นอีกสองใบเป็นห้าโอ้โห คือแบบมันมันเป็นอย่างนี้แหละพี่ก็คือเมื่อกี้ผมจั่วหนึ่งใช่ไหม
ใช่
จั่วนี่มาใช่ไหมเล่นสายอยู่เนี่ย
ใช่ แบบข้างล่าง
สลับกันได้ไหม <laughs> ผมใช้
สลับกันได้เก่งเลยนะ
Magic I need Magic ก่อนนะผม
จากชายช็อตนี้จริงๆเลยไม่มีไม่มี
เอาจริงเหรอ ผมสุ่มครับเอาความ
ได้ครับโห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 ไม่ต้องสุ่มก็ได้
อะไรอย่างนั้นผมติดครับผมเพิ่งทิ้งไปดิทุ่งนาแดงนี้
นี่ โอกาสแล้วมันต้องโดนอยู่แล้ว
แล้วจากนั้นครับผมใช้ความสามารถของปราสาทแดกครับผม
ได้เลยครับ
ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนี่สารน่าจะสลับวิธีเรียกกันนิดหน่อย <laughs> ออกมาครับผมแดกคูราคุ้มคุณได้ใช่ไหม
ได้เลยครับ ไม่ได้แล้วมันคอร์สมันเกิน
ผมกำลังคิดอยู่ถ้าผมตีตัวนี้เพราะความสะใจตัวนี้อาจจะปั๊มพลังมาตีผมได้ เพราะงั้นผมตีคนนี้ก่อนสี่ตี
โอ้ยตีแมวผมอีกแล้ว
ผ่านแล้วครับผม
โอเคครับ เข้าไทยผมมีหนึ่งใบจั่วสองใบ
เฮ้ยมามาเฮ้ยกลับมาตึงแล้วเสมอ
เสมอเสมอ
เสมอกันแล้ว
ทิ้งหนึ่งเจ้มด้วยอนงพนักงานอาบน้ำสัตว์
ครับผม
เพื่อลงแมวมันจะ
บวกพลังเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย ใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมือศูนย์มันจะใช้ไม่ได้
อ๋อ
ผมไม่อยากใช้ใบนี้เลยอะแต่ว่าถ้าไม่ใช้เทอร์นี้ผมตอนนี้ผมน่าจะแก้เกมไม่ได้ล้มโต๊ะ
บอกว่าอะไรครับผม
ผู้ตัดสินโปเกมอนเลยครับ
อ๋อเอามือทั้งหมดกลับ
เก็บ สับ
สับกลับด้วย
แล้วกลับแล้วสับ
อ๋อสับด้วย
แล้วจั่วคนละสี่ใบ
อ่า ผมไม่ใช้เอาไปนี้ผมอยากเปลี่ยนมือ <laughs> เมื่อกี้คือมีอันนี้อันหนึ่ง
<laughs> อ๋อเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ เออขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนอยากลุ้นเหมือนกันอยากลุ้นเหมือนกัน
ผม ผมก็เล่นไม่ได้อะคือผมแก้เดคิวล่าไม่ได้
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันเราปล่อยกันได้ถ้า
อ่ะโจคนละสี่ใบ
ถ้าสับอ่ะผมให้ใช้แต่ถ้าบอกเมื่อกี้ขับใต้กองแล้วจั่วใหม่อ่ะผมใช้เลย เดี๋ยวมันก็ไม่ได้ใช้แล้วไงจั่วห้าใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สี่สี่พอ <laughs> โห ผมคิดถูกจริงๆที่ปล่อยให้คุณเล่นอย่างนี้กับผม
<laughs> ทิ้งนี่เลย สามเจ้ม
ครับ
ลงแมวแล้วก็มีความสามารถถ้าถูกใช้เป็นคอร์ส
ครับ ครับ เดี๋ยว
ชี้แมวบวกของ power
ครับผม
เป็นห้า
อ่าเดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแต่เมื่อกี้หลังฉากเขาเล่นแบบนี้ก่อนแล้วค่อยย้อนทำไมมือเดิมเลยนะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ห้าเท่า
ทำไมอ่ะ
ก็คุณมีบ้าน
เอาบ้านผมบวกเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ผมเพิ่งดู <laughs> สี่มาตลอด
ทุ่งนาแดนนี้ <laughs> ใช่ปะล่ะ
โอ้โห ใช้อยู่แล้ว <laughs> มันกลับขึ้นมาให้ผมใช้ใหม่ไม่ได้ไปเนี่ย
เทศ
ไป ยอมเดี๋ยวผมทิ้งมือขึ้นมาใหม่
ตีเลือดด้วย
อุ้ยได้เลยได้เลยกระแสเกมมากลับมาที่ผมแล้วโอ้ยไม่แล้วกับตันไกลเข้าเทิร์นผมมีมือสามใบครับผมจั่วหนึ่งใบก่อน
ผ่านแล้ว
แล้วก็จั่วจากคนนี้อีกหนึ่งใบ
ได้เลย อ๋อแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดกฎของเกมอะ
อะไรครับ ครับผม
ถ้าชาย land อะ land เก่ามันพังนะ
อ๋อเออใช่ใช่ผมจำได้
ใช่ ใช่แต่ว่า land ใหม่ไม่ติด
โอ้
อ้าวอย่างนี้ผมไม่โดนขุดแดกแล้วผมสบายใจ
ไม่เป็นไรครับผม
มีอีกใบ
ผมเล่นอย่างอื่นได้
โอเค
เคาน์เตอร์เร็วมาเร็ว
ไม่มี
<laughs> จั่วสองจั่วสองเป็นไงล้มโต๊ะไหม
ล้มจริง แล้ว ดูนะเขาเขาสามใบแล้วอะผมใช้เธอแรกนะ แล้ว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 ไม่มีอีกเลยด้วย
<laughs> ล้มโต๊ะไหม เออ ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องคิดเยอะ
ลงเหรออ๋อไม่ใช่
เก้า
<laughs> อ๋อ
สี่เจ้มทิ้งครับผมกับสารเป็นห้า
อ่า
อ่าลงพญายมครับผม
โอเคก็แสดงว่าก็คือเล่นเหมือนเดิมขุดกล้าม
อ่าไม่ คุณอย่านี่ผมเอาจริงแล้ว
อ่า
ความผิดพลาดเล็กๆของผมทำให้ผมมีประสบการณ์ในวันนี้ นี่แน
ตัว
่
ตัวใหญ่เชียวนะ
เอออีกทีหนึ่งสิ
โอ้ยอับสร
เอ้ยจากนั้นผมผ่านเลยครับ
ผมมือสองจั่วสองก็เอ้ยมือหนึ่งจั่วสองใบก่อน
ครับผมมาโจทย์จากเลขหนึ่ง
จั่วจากเลขหนึ่ง
แก้บอลได้ไหมแก้บอลได้ไม่ยากหรอกมั้งคุณแป๊บเดียวปั๊มห้าได้สบายสบายแต่ว่าทุ่งนาคุณหมดแล้วหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
ไม่มีสี่เฮ้ย
ใช่เหลือเหลืออีกใบหนึ่ง
ปัญหาคือใบนี้แหละ
แต่ประเด็นคือผมเหลือสองเลือดเนี่ยสิ
ผมก็เหลือสองเรื่องเหมือนกัน
ทิ้งนี่เลย ลงอนงพนักงานร้านสัตว์
พลังศูนย์นะนะ
ใช่เขามีความสามารถบอกว่าคำสั่งเสีย
ครับ
อ่าผมจะสามารถอัญเชิญอวตารเผ่าสัตว์หมาหรือแมว
ครับผม
จากในสุสานในนรกอะ
ครับผม
ลงมาบนสนามได้
ได้ครับผม
ที่คอร์สไม่เกินสอง
อ่า
ก็คือขุดแมวได้
อ่าก็คือแต่ก็คือเป็นเนื้อมนุษย์
เนื้อมนุษย์
นะเป็นกำแพงมนุษย์
มือกี่ใบอะ
สามใบ
บีมยิงไป
พลังเท่าไหร่ศูนย์หรอ
ศูนย์
โถ่เอ้ย
ผ่าน
จัวหนึ่ง
ผมกันได้สองทีอะไม่รู้ละอย่านะอย่าตีมากกว่าสองทีนะ อุ้ย ไม่มีเจม <laughs> โอ้ยมีเจมผมแพ้เลยเนี่ยเอ้ยยังไม่แพ้นี่หว่า
ผมถ้ามีเจมอีกอีกแค่อีกแค่อันเดียวอีกแค่สองอ่ะ มันจบได้เลยคุณ
อืมเกือบไปแล้ว
ผมมีนี่
ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น
<laughs> แล้ว <laughs> ไม่มีตัวลงอะดิแต่ว่า คุณก็จะไม่ได้ชุบ
ใช่
พองั้นขึ้นไปก่อนเลยเออแล้วก็ตี ไปวัดกันอีกเทิร์นนึง
โอ้ยสวย
ไปวัดกันอีกเทิร์นนึงผ่านแล้วครับ
จั่วน้อยลงด้วย <laughs> มันขึ้นมือ จั่วเลือด
ครับผมเท่าเดิมสามใบ
มันควรจะจั่วสี่ใบไง
<laughs> ไม่ถ้าผมไม่ยกอ่ะคุณได้จั่วสามชัวร์ผมตีคุณคุณชุบผมก็ตีไม่เข้าแล้วเฮ้ยผมจั่วเจ้มสักสามเจ้มมานะคุณโดน
ทิ้ง หมานมเย็นเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
กับแมงปอพิษ
เฮ้ย
สี่เจ้ม
ครับผม
ลงทศกัณฐ์โอลิวัน
โอ้คุณจั่วอะไรของคุณมาคุณจั่วอะไรของคุณมา
<laughs> จุติ
ครับ
บอกว่าเมื่ออัญเชิญลงมาเลือกอวตารบนสนามฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบเปลี่ยนการควบคุมมานี่
ไม่ไม่หัวตั้งเนาะ
ไม่หัวตั้งไม่หัวตั้ง เกือบไปแล้ว
<laughs>
อ๋อเขาบอกว่าเปลี่ยนมาสภาพนอนเลยต่อให้หัวตั้งก็เปลี่ยนเป็นนอน
อ่า เกือบแล้ว
ผมขาดไปเกมหนึ่งเหมือนกันไม่งั้นคุณโดนแล้ว
เอ้ ยคุณก็โดนกับผมเหมือนกันแหละ
มือกี่ใบอ่ะ
สามใบ
ผ่านไม่ตี
เฮ้ย ไม่ตี
รอตีทีเดียว
จั่วสามเจม
โอ้โห เยอะซะด้วย
เอ้ยหกเจมเลยครับผม พลังเขาเลยเนี่ย
ห้า
ห้า พญายมครับผม
ได้เลยครับ แต่ผมก็ไม่แพ้เปล่าต้องอีกตัว
จริง จริงผมทำอะไรไม่ได้ดิมันต้องเล่นอย่างนี้
เออ
ถ้าผมชุบคนนี้มาผมตีคนนี้ได้ผมจะเหลือบอร์ดใบหนึ่งแต่ว่าผมจะโดนแมลงปอเล่นหรือเปล่าแต่ว่าทิ้งไปหมดแล้ว
ใช่
เมื่อกี้ผมเห็นคุณทิ้งไปอีก
ใช่
ไป ผมเทรด
โอเค
นี่ห้าไปเลย
ตาย
แล้วก็สี่ตีของของผม <laughs> ผ่านแล้วครับ
แย่แล้วเหลือเลือดเดียวพี่เอสเหลือไม่กี่ใบ
ใบเดียว
ผมจั่วสองก่อน
เออว่ามาว่ามา
โอ้ยไม่ใช่ใบนี้
อุ้ยอย่าตึงตึงจนถึงวินาทีสุดท้ายระวังเตะไข่นะ
ไม่อยากทิ้งเลยแต่ต้องทิ้งอ่ะ
หุยหุย
ใบที่คุณยกขึ้นไป ผ่าน
ผมเคลียร์ได้หรือเปล่านะ เข้าเดินจุดสองครับพอมือเหลือหนึ่ง
ต้องตีผมสามทีอ่ะยังมีเปิดหน้าต่างนะ มีปุ๊บแพ้เลยนะเกมมันตึงเกมมันตึง
แย่ละ ท่านผู้ชม แต่ว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาถ้าครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หรือว่าออกกราฟไปเลยดีกว่าครับมือจะได้ลด แผนการแกงส้มตะปูเสียบ
อ้าวผมตายเลย
เสียบให้เอาลบพลังสอง
ถ้ามันเหลือศูนย์ตายปะ
ตายครับผมถูกทำลาย
ใช่
อ่า อ้าวแล้วคุณไม่ชุบมา
ชุบนี่ไงก็ก็นี่ไงกำลังจะหยิบมาชุบไง
อ๋อ แปะเขาให้เอ้ย
ตายก็ได้
ผ่าน มันตึงเหลือเกิน
มันตึงมันตึงเหลือเลือดเดียวเนี่ย
เอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้ยไหนความเจริญ
<laughs> จั่วขนาดนี้แล้ว เร็วหาอะไรมากันเร็วคุณทิ้งแมงปอไปไงคุณทิ้งแมงปอไป <laughs> ครบแล้วด้วยช็อตนี้ไม่เอานะ แมลงปออะไรนั่นน่ะไม่เอานะมาทีตึงเลยนะ
นี่แหละ ความลับของผม
คือ
ขอจบเพิ่มอีกใบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้คำนี้แหละ หุย ของดีของดีของดีโหลงมานี่ผมไปนะ
สามเจม
สับเจมใช่
คอสี่
ขอสี่
สามเจม คอสี่
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
อันนี้ศูนย์เจม ลงไม่ได้
เฉือน
ขออีกเจมได้ไหม
ไม่
สอง
ยึด
นี่อีกเจมหนึ่งจริงๆด้วย ผ่าน
เข้าเทิร์นจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แปะเอาให้ครับผมโจมตีเลือดสุดท้ายของคุณปินเลยครับ
เมื่อประกาศโจมตี
ครับผม
ชายอย่างอนาคต
ผมก็จั่วได้เหมือนกันเนี่ยเข้า turn จั่วชายจากอนาคตนี
โอ้ยมัน่จั่วอย่างนี้อ่ะ มันขอมีอีกเกมได้ไหมโอ้โหจั่วมาสามเกมดีใจแล้วโอ้โหหน้าเดียวกันเลย
นี่ผมโกงคุณมากนะผมจั่วของแก้ turn ต่อ turn แล้วอันนี้ผมก็เข้า turn จั่วจั่วมาลบจั่วมาลบ
ใช่
<laughs> เกือบไปแล้วเอ้
เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเป็นไง
ย
ของดีของดี
โหดมาก
ใช่
นี่ถ้าไม่รู้ไม่เข้าไม่มีเท้ามาเมื่อกี้ผมก็น่าจะไปเลยเหมือนกัน
ตอนแรกเห็นแล้วเท้ามาวางน่าเกลียดหน่อยๆอุ้ยพี่เอ็นรู้อ่ะเอ้าไม่รู้
ไม่รู้หยิบผิดเฉยๆ
เกือบแล้วเกือบเท่แล้ว ก็เป็นประมาณนี้ครับจริงๆเด็กเนี้ยที่จัดมาเพราะว่าหมากับแมวอ่ะเขาเป็นเผ่าสัตว์แล้วก็ไอ้พวกพนักงานเจ้าของร้านน่ะมันเป็นคน
ครับผม อ่า
ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าหมากับแมวอ่ะคอร์สเขาไม่เกินสามเลยคนก็ไม่เกินสามเลยนะเนี่ย
เอาแต่บังเอิญสีมขึ้นมาพร้อมกัน
บังเอิญสี่มันขึ้นมาพร้อมกันแล้วเป็นสี่ตัวเดียวด้วยนะ
แล้วถ้าเป็นเจ้มสีก็คือเมื่อกี้ผมแพ้เลยนะ
ใช่เนี่ยพวกนี้มันสามมันหนึ่งมันสามหมดเลยอ่าซึ่งคนมันก็มีสามเจมหนึ่งเจมเหมือนกันเลย
เพราะมือไม่มีอะไรละ ครับผม ครับ
ก็เลยลองคิดว่ามันน่าจะมาเล่นด้วยกันได้ซึ่งมันก็เล่นด้วยกันได้จริงๆเพราะว่าการได้
อ่า
ทุ่งนาโหนี่น่าเป็น stadium land Magic ได้บล็อกแรกเลยนะ
ที่ ใช่เก่งมาก
ใช่กลับทำให้ deck เนี้ยผมมองว่าน่าจะเลยนะ
บวกหนึ่งทุกคน
ทุกคนทุกตัว
แล้วพวกนี้ลงมาบวกพลังกันลืม
ใช่ ทุกตัวใน deck เราบวกพลัง แล้วก็มีการ loop ตายขุด
ๆอ่า
ตายขุด ลงมายิงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่า
โอ้แล้วตัวเนี้ยก็คือ เมื่อกี้ผมเห็นการ์ดเวทหน้าแปลกๆอยู่ใบหนึ่ง
อ่า
ที่เราเคยคุยกันไว้ตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่มีใบนี้ที่เราทิ้งที่ผมทิ้งไปต้นเกมซีเกมก็คือความกล้าหาญครับ
ครับผม ครับ
ใบนี้เขาบอกว่าเลือกอวตารตัวหนึ่งอ่ะจะบวก power สี่เลย
อืม โอ้
สมมติว่าเรามีแมงปอพิษมีทุ่งนาอยู่
ครับผม อ่า บวกสี่หกนะ
ใช่จะกลายเป็นหกแล้วก็โหหกนี่คือตัวใหญ่มาก
ครับผม
โจมตีได้หลายตัวมากแต่ว่าข้อเสียของความกล้าหาญคือจบ
ครับ
turn ตัวนั้นจะตาย
อ่า
เพียงแต่ว่า แมงปอพิษพอเขาตายอ่ะเขาได้ยิงคอสี่อีกตัวด้วย
นี่นี่ผมให้ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพกันแบบ ชัดๆนี่อ่า
อ่ามีอันนี้อ่ะเก้าอ่า
แล้วคราวนี้ไม่มี field แล้ว
ใช่มีแค่เนี้ย
จุ๊บ อันนี้ตี trade นี่
ใช่
คนนี้จุติ เอ้ย
ใช่
ไม่ใช่จุติคำสั่งเสียเกิดยิงกาบ
ใช่ยิงตัวใช่มันกลายว่าหนึ่งตัว พร้อมเวทเนี่ยเคลียร์ได้สองตัวเลย
ใช
ห่ รือหรือหรือผมสามารถเอาไปติดให้พวกเนี้ย
ครับผม
ให้มี power เพื่อไป trade ได้ แล้วพอเขาตายอ่ะเขาก็ขุดแมวใช่
อ่า ก็ชุบแมว อ่า
หรือไอ้เป็นแมงปอบรรพบุรุษเหมือนกันกลายเป็นห้าเนี่ยไป trade พญายมได้
ใช่
แล้วพอตายเสร็จปุ๊บก็ขุดแมงปอพิษขึ้นมายืนการได้อีกทีหนึ่ง
ก็เอาแมลงปอเข้ามา โหดมาก
ผมบอกเลยว่าเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจ
โอ้ยโอ้ย ท่าเมื่อกี้เท่มากเลยนะ ก็คือตีนี่ปุ๊บคุณเอามาตีระเบิดคนอื่นต่อได้ด้วย
ใช่ ใช่มันมัน combo มันเยอะมาก
อ่า
ใช่ผมก็เลยมองว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจ
ครับผม
สำหรับหมาแมวจากชุดความจริง Today ครับ
ครับผมใครที่เห็นแล้วสนใจสามารถเอาไปปรับแก้เป็นสไตล์ของตัวเองได้นะครับผม
อ่า ใช่ อันนี้เป็นแค่ไกด์วิธีหนึ่ง
ใช่ เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมอ่า
เป็นแนวทางใช่ครับ
ก็สำหรับ Battle of Talingchan ครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอีกเรื่อยๆครับบล็อกใหม่มาพอดี deck มีเยอะครับผมใช่เยอะอีกอีกอีกพอพอสมควรเลย
deck น่าจะมี deck น่าสนใจเยอะเลย
มี deck หนึ่งที่พี่ปิ้นเคยเล่นแต่ก่อนตอนนี้อาจจะเอามาเล่นต่อได้อีกรอบหนึ่งอ่า
ใช่ ใช่ อ่าเห็นว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมมาก ๆ ด้วย
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็คือ ถ้าอยากรู้เป็น deck อะไรก็ผมฝากติดตามด้วยแล้วกันครับมาแต่วันนี้พี่เอสกับพี่ปิ้นก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่ CaptainCards Zeer rangsit ชั้น สอง ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย